Esanzap Today พาคุณผู้ชมเลาะริมฝั่งแม่น้ำโขงที่จังหวัดมุกดาหาร วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเดินตลาดต้องชมถนนคนเดินมุกดาหารค่ะ อีกหนึ่งสถานที่ Walking Street ริมโขงสะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่2ที่จังหวัดมุกดาหาร คุณผู้ชมมาเที่ยวที่จังหวัดมุกดาหารไม่ควรพลาด หมูกระทะอร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชมที่นี่ไม่พลาด บอกเลยค่ะ แม่ค้าน่ารักนักท่องเที่ยวเยอะมาก พร้อมกับวิวธรรมชาติสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2มองไปฝั่งตรงข้ามพี่น้องทางฝั่งซ้ายสปป.ลาวค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเดินที่ถนนคนเดินสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2จังหวัดมุกดาหารกันค่ะ คุณผู้ชมคะใน EsanZap Today ก็พาคุณผู้ชมมาเช็คอินเลาะริมฝั่งแม่น้ำโขงแล้วนะคะ อีกหนึ่งสถานที่ที่เราได้มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมต้องแวะเลยแล้วก็เช็คอินได้ที่นี่ค่ะ นั่นก็คือถนนคนเดินที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ อีกหนึ่งสถานที่ที่คุณผู้ชมหรือว่านักท่องเที่ยวท่านไหนที่เดินทางมา อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศชิลๆที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ ก็มาได้เลยค่ะ ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2ที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นเขตของเทศบาลที่เขาจัดทำพื้นที่ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ได้เป็นถนนคนเดินถ้าหากใครอยากจะมาเช็คอินที่นี่มาชิลนะคะ ก็สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้ที่นี่เลยค่ะ ส่วนมากร้านอาหารที่นี่นะคะ ก็จะเป็นพวกหมูกระทะนะคะ แล้วก็ร้านก็จะได้รับความนิยมหลายร้านไม่เหมือนกันลูกค้ามาก็ไม่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ EsanZap Today จะพาคุณผู้ชมไปเก็บบรรยากาศทุกซอกทุกมุมที่ถนนคนเดินที่จังหวัดมุกดาหาร เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันค่ะว่าร้านไหนอร่อย ร้านไหนน่าเช็คอิน และร้านไหนน่านั่งที่สุดค่ะ เลาะริมฝั่งแม่น้ำโขงมาที่จังหวัดมุกดาหารอีกครั้งค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปนั่งชิลที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะคะ เป็นสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างสวรรณเขตในประเทศลาวหรือว่าทางสปป.ลาวกับจังหวัดมุกดาหารค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเดินทางมาได้2ช่องทางนะคะ ก็คือบริเวณด้านล่างจุดชมวิวสะพานมิตรภาพไทยลาว ซึ่งก็มีร้านค้าอาหารแล้วก็ตอนเย็นนะคะ ก็จะมีถนนคนเดินค่ะ ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2แห่งนี้ด้วยค่ะ แต่วันนี้ EsanZap Today จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสบรรยากาศยามเย็นที่มีร้านอาหารนะคะ ที่เขามาตั้งแล้วก็เป็นถนนคนเดิน ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2ที่จังหวัดมุกดาหาร ก็จะมีร้านหมูกระทะ หมูจุ่ม ส้มตำยำไว้คอยบริการลูกค้า หรือว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมาพักผ่อนที่นี่ต้องบอกว่าบรรยากาศที่นี่สวยมากเลยค่ะแต่การเดินทางมานะคะ คุณผู้ชมรถจะเยอะมากเลยนะคะสำหรับนักท่องเที่ยว ถ้าหากใครที่จอดข้างทางไม่ได้ก็ต้องจอดในพื้นที่ของเอกชน ซึ่งเขาจะมีการบริการเก็บค่าจอดรถ 30 บาทนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะคุณผู้ชมถ้าหากเป็นในช่วงของฤดูหนาวนะคะ ก็จะหนาวแบบหนาวมากๆเลย แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนนะคะ ก็น่ามานั่งค่ะ เพราะว่าอากาศก็จะเย็นแล้วก็มีลมมาด้วยนะคะ แล้วก็การทานหมูกระทะก็จะฟินมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม
What you gonna do? I don't wanna be the one who just keeps on chasing you, baby. Don't you know it's true? I'm not like the other girls, baby. Don't get it confused. You gotta work to call me your own. Ain't no doubt about it. Don't call
บรรยากาศที่นี่นะคะคุณผู้ชมถ้าหากใครเดินทางนะคะ มาเที่ยวที่จังหวัดมุกดาหาร ก็ถ้าหากยังไม่มีที่เช็คอิน หรือว่าตอนเย็นยังไม่มีที่เดินนะคะ อีกหนึ่งที่ก็แนะนำเลยค่ะ ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2ที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ แล้วก็จะมีร้านค้าที่เป็นแบบพวกหมูกระทะอะไรประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีประเภทยำนั่งชิลนะคะ หรือว่าจะมารับลมเย็นๆที่ แม่น้ำโขงก็ได้นะคะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าบรรยากาศที่นี่ก็ถือว่าโอเคนะคะสำหรับใครที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดมุกดาหาร ถ้าหากเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะคุณผู้ชม นักท่องเที่ยวก็จะเยอะหน่อยเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงวันธรรมดานะคะ ก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ หรืออาจจะมีก็จะประปรายนะคะคุณผู้ชม ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เดินทางมาเที่ยวที่นี่ ลืมบอกไปค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของถนนคนเดินที่จังหวัดมุกดาหารที่สะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ บางทีก็จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ถ้าหากมาช่วงที่เขาจัดกิจกรรมอย่างเช่นลอยกระทง คริสต์มาส ปีใหม่อย่างเงี้ยค่ะ นักท่องเที่ยวก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ถ้าหากใครที่ไม่ชอบคนเยอะมาช่วงเทศกาลคนก็จะเยอะเป็นพิเศษนะคะ แต่ถ้าหากใครที่เดินทางมาท่องเที่ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยชิลๆสบายๆนะคะ มาเลาะริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ สุดเขตประเทศไทยมองฝั่งอีกด้านหนึ่งก็จะเห็นพี่น้องประชาชนฝั่งสปป.ลาวก็แนะนำค่ะ อีกหนึ่งที่ค่ะคุณผู้ชมที่ควรมาเช็คอินมากๆเลยค่ะ
I don't wanna waste my time if you don't wanna do this right. If we gotta say goodbye, it's alright. I'll be just fine. So tell me what's the move? I can't do this anymore. Need something new, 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 new. Show me that you want me to.
Oh, I'm starting to get bored, so in motion, I need more. Tell me what's the move? I can't do this anymore, need something new, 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 new. Show me that you want me to. Oh, I'm starting to get bored, so in motion, I need more. I'm not your ordinary girl, ordinary girl, ordinary girl, no. I'm not your ordinary girl, ordinary girl, ordinary girl, no.
นี่คือบรรยากาศหลักๆเลยนะคะคุณผู้ชมตอนกลางคืนก็แบบว่าสวยมากๆเลยค่ะที่สะพานเขาก็จะเปิดไฟส่องขึ้นมานะคะคุณผู้ชมถ้าหากเรามองไปก็แสงไฟกระทบกับแม่น้ำโขงก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็นักท่องเที่ยวก็มาทานหมูกระทะส่วนมากอาหารที่ได้รับความนิยมของที่นี่ก็จะมีแจ่วฮ้อนมีหมูกระทะมีหลายร้านให้เลือกด้วยนะคะแล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกเลยแล้วก็ร้านที่ทางอีสานแซ่บทานก็อร่อยเหมือนกันค่ะลองเลือกดูค่ะคุณผู้ชมเพราะว่านักท่องเที่ยวเขาก็จะเลือกแล้วก็จะมีร้านค้าเขาคอยให้บริการแล้วก็แนะนำอยู่แล้วนะคะถ้าหากมาอยากนั่งตรงไหนนั่งแบบพื้นหรือนั่งแบบแคร่ก็ได้เลยค่ะคุณผู้ชมตามสบายเลยแล้วแต่คุณผู้ชมชอบเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสถานที่ที่ทาง EsanZap Today พาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูนะคะ หลายๆคนก็น่าจะเป็นอีก guideline ที่น่าสนใจสำหรับใครที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดนครพนมก็เลาะเลียบริมฝั่งแม่น้ำโขงได้นะคะ อยากจะมาเช็คอินหนึ่งจุดเช็คอินที่เป็นไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมากที่สุดก็คือสะพานไทยลาวแห่งที่2ที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ ก็มานั่งชิลชิม ชมแล้วก็ช็อปแถวนี้ได้ค่ะคุณผู้ชมอาหารหลากหลายนะคะ ก็อร่อยมาก เป็นไงบ้างคะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง EsanZap Today เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ